สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับวู้ฮู้ วันนี้ครับเรายังอยู่ในซีรีส์ที่สำคัญมากๆ นั่นคือ ซีรีส์ไตวายต้องรอดนะครับ เป็นซีรีส์ที่เหมาะกับผู้ป่วยที่เริ่มมีภาวะไตเสื่อมนะครับ หรือมีไตวายเรื้อรังและ หรือว่าญาติของผู้ป่วยทั้งหมดนะครับ หรือใครก็ตาม ที่ไม่อยากฟอกไตตลอดชีวิตอะอยากมีไตที่ดี อยากมีค่าไตดีตลอดชีวิตซีรีส์นี้เหมาะมากๆ โอเคครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ วันนี้เรามาถึงตอนที่ 5 กันแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ 3 เทคนิคการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะครับ คือผู้ป่วยโรคไตเนี่ยมันมีความหมายว่าอย่างนี้ฮะ1คือไตท่านเริ่มเสื่อม เช่นไต 100% ท่านอาจจะเหลือสัก 70% 60% 50% จนถึง 0% ก็มีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายที่ถูกต้องจะทำให้ค่าไตของท่านดีขึ้นได้ นะครับ แล้วก็สุขภาพโดยรวมท่านดีขึ้นแบบมากๆนะครับ การออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยมีประโยชน์เยอะแยะ อันนี้ตรงไปตรงมานะฮะ แต่ผู้ป่วยโรคไตหรือมีภาวะไตเสื่อมต้องเลือกชนิดและความหนักเบาให้เหมาะกับสภาพการออกกำลังกายด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีเทคนิคอะไรบ้างนะครับ ก่อนไปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ โอเคนะครับ อันดับที่ 1 อันนี้ตรงไปตรงมา เลือกกิจกรรมที่เหมาะสมนะครับคำว่าเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมคือยังไง คือ ผู้ป่วยโรคไตเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเริ่มมีอายุนิดหนึ่งแต่ต้องบอกงี้นะว่าคนอายุ 30 เนี่ยก็ฟอกไตได้นะฮะผมผ่าตัดเส้นฟอกไตอยู่ก็มีอายุ 20-30 เนี่ยไม่น้อยเลยทีเดียวนะฮะเพราะนั้นต้องระมัดระวังนะฮะคราวนี้เนี่ยกิจกรรมที่เลือกเนี่ยควรจะมีแรงกระแทกต่ำนะฮะ คือถ้าเกิดสมมติว่าเราออกกำลังกายเช่นแบบโอ้โหที่มันรุนแรงมากมีแรงกระแทกสูงนะครับพวกข้อต่อต่างๆมันจะไม่ค่อยดีนะฮะเพราะนั้นถ้าวิ่งแบบมาราธอนเลยอะไรอย่างนี้ผมไม่ค่อยแนะนำผมแนะนำเป็นวิ่งเหยาะๆนะครับหรือว่าเดินในสวนสาธารณะโดนแดดอ่อนๆนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นการว่ายน้ำนะครับหรืออาจจะเป็นการปั่นจักรยานนะครับหรืออาจจะ อะไรก็ได้ที่มันแบบกำลังเหนื่อยกำลังเหงื่อออกซิบๆอะนะฮะ เริ่มต้นก่อนอันดับแรกเนี่ยผู้ป่วยเยอะๆเลยหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยที่ยังไม่เคยออกกำลังกายเนี่ยให้เริ่มด้วยระยะเวลาสั้นๆเช่นวันละ5นาทีก่อนก็ได้อะแล้วก็เพิ่มเป็น8นาทีเพิ่มเป็น10นาทีเพิ่มเป็น15นาทีนะฮะเพิ่มตามความสามารถของร่างกายคือเราเหนื่อยแล้วแล้วก็อีกสักนิดนึงอีกสัก ทำต่อสมมติว่าเราเดินไป5นาทีเหนื่อยเราฝืนอีกสัก2นาที อีกวันหนึ่งเราจะทำได้ดีขึ้นคือเขาเรียกว่าท้าทายตัวเองนิดหน่อย แต่คราวนี้เนี่ยนิดหน่อยเนี่ยเราก็ต้องมาดูเพราะว่า เวลาผู้ป่วยโรคไตเนี่ยก็แปลว่าอาจจะมีโรคอื่นอย่างอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นหัวใจความดันหลอดเลือดนั้นเราต้องดูก่อนว่ามันมีอย่างอื่นแทรกเข้ามาไหมเช่น เราเหนื่อยง่ายเลยหรือเปล่าเหนื่อยแบบมากเกินไปหรือเปล่าหน้ามืดจะเป็นลมหรือเปล่าใจสั่นหรือเปล่าหรือมีอาการเจ็บหน้าอกอาการเจ็บหน้าอกส่วนใหญ่ที่อันตรายนะคือมันเหมือนมีอะไรมาทับที่หน้าอก เหมือนนอนอยู่แล้วมีคนมานั่งทับอะแน่นๆ จะไม่ใช่อาการแบบจี๊ดๆอาการ เหนื่อยอาการเจ็บหน้าอกที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยคือเหมือนมีอะไรมาทับนะบางทีร้าวไปที่กรามของเรานะครับ แบบนี้เป็นต้นนะฮะถ้ามีอาการแบบนี้ขณะที่ออกกำลังกายอันนี้อาจต้องพักก่อนแล้วก็ปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจดูว่าเฮ้ยมันมีหลอดเลือดหัวใจอุดตันอะไรหรือเปล่าเพราะพวกนี้อันตรายแล้วเดี๋ยวนี้รักษาได้ง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ต่อมาเรื่องของความหนักเบาอันนี้ก็สำคัญนะฮะ คือเรื่องของความหนักเบาเนี่ยการออกกำลังกายที่ผมแนะนำนะฮะในผู้ป่วยโรคไตหรือไตเสื่อมเนี่ยคือออกกำลังกายในระดับปานกลาง ปานกลางนี่คือยังไงบางทีเราไม่ได้มีอุปกรณ์ไม่ได้มีนาฬิกาวัดหัวใจไม่มีอะไรเงี้ยไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสนะฮะ คือขณะออกกำลังกายเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเป็นผู้ป่วยโรคไตเนาะเราออกกำลังกายแบบกับคนปกติไปด้วยกันเนี่ยกับเพื่อนหาเพื่อนด้วยเผื่อเราจะเป็นอะไรนะนะเราก็ไปเดินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไปวิ่งเหยาะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับลักษณะคือการออกกำลังกายเนี่ย ท่านเหนื่อยประมาณพูดคุยกับคนข้างๆได้เช่นพูด ได้แต่ว่าเหนื่อยนิดๆพูดได้แต่ว่าต้องพักบ้าง แต่ไม่สามารถที่จะแบบโห พูดน้ำไหลไฟดับหรือว่าร้องเพลงได้เป็นเพลงนะครับอาการเหนื่อยขนาดนี้เนี่ยหัวใจจะเต้นประมาณโซน2นะครับคือเต้นเร็วหน่อยแล้วก็เป็นโซนที่เขาเรียกว่าค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ได้ผลดีพอสมควรไม่ว่าจะเป็นการลดไขมันไม่ว่าจะเป็นการคุมน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นการลดภาวะดื้อต่ออินซูลินแก้ไขภาวะเบาหวานการออกกำลังกายแบบนี้ช่วยได้ดีแล้วก็ไม่เขาเรียกว่าทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่เหน็ดเหนื่อยจนเกินไปนะครับ คราวนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยอีกอันหนึ่งนะครับสิ่งที่สำคัญคือผู้ป่วยโรคไตเนี่ยถ้าออกกำลังกายหนักจนเกินไปเนี่ยจะเกิดการสลายของมวลกล้ามเนื้อซึ่งพอสลายออกมาเนี่ยไตก็จะทำงานหนักโดยการที่เขาเรียกว่าต้องกรองไอ้พวกของเสียพวกนี้เยอะก็ทำให้ไตแย่ลงดังนั้นการออกกำลังกายไม่ว่าจะเล่นเวทเทรนนิ่งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องหนักมากนะครับเอาแบบกำลังดีนะครับหรือว่าการวิ่งเหยาะๆก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปวิ่งมาราธอนมันเยอะจนเกินไปสำหรับผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องของโรคไตนะครับหรือไตเสื่อมนะครับข้อที่3ครับนั่นคือความสม่ำเสมอครับไม่ใช่ว่าการออกกำลังกายคือโอ้โหเดือนละครั้งแต่ว่าวันหนึ่ง <coughs> ครั้งเดียว3ชั่วโมงนี้ไม่เกิดประโยชน์นะครับผมแนะนำว่าออกกำลังกายเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ไหวจริงๆก็สัปดาห์นึง 1-2 วันก่อน นะครับแล้วก็เพิ่มไป3วันถึง5วันถามว่าถึง5วันได้เลยไหมเยอะไปไหมไม่เยอะไปเพราะว่าสำหรับผู้ป่วยโรคไตผมแนะนำให้ออกกำลังกายแบบเขาเรียกว่าสบายๆนะฮะ ถ้าเกิดออกกำลังกายไม่ไหวเริ่มมีอายุเยอะไม่เป็นไรให้เดินเอาให้ได้อย่างน้อยวันละ 8,900 นะโดนแดดอ่อนๆโดนแดดอ่อนๆช่วงก่อน 9 โมงเช้าแล้วหลัง 5 โมงเย็นเราจะได้รับวิตามินดีด้วยผู้ป่วยโรคไตอาจจะมีปัญหาเรื่องของ กระดูกเสื่อมข้อเสื่อมการเดินก็ช่วยได้ผู้ป่วยโรคไตจะมีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนนะครับการเดินการรับแดดอ่อนๆเนี่ยช่วยได้ดีมากมีทั้งมีแรงกระทำต่อกระดูกทั้งได้รับวิตามินดี นะครับกระดูกเราจะได้ดูดเอาแคลเซียมเนี่ยเข้าไปอยู่ในกระดูกนะถ้าเกิดเราไม่ออกกำลังกายกินแต่แคลเซียมเสริมเข้าไปเนี่ยแคลเซียมเนี่ยมันไปอุดตันหลอดเลือดนะฮะมันไม่ได้เข้ามาในกระดูกนะครับเพราะนั้นเราต้องเดินให้เยอะโดนแดดให้มากนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตให้ดีนะครับก็เดินได้ทั้งวันนะฮะวันหนึ่งก็เดินไปเถอะนะฮะก็จะดีกับร่างกายนะครับ เพราะการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็จะทำให้สุขภาพของท่านเนี่ยเขาเรียกว่าดีนะครับก็เหมาะสมนะครับเพราะนั้นขอเน้นย้ำอีกที ออกแบบสบายๆไม่เหนื่อยมากนะครับสัปดาห์หนึ่ง3วันถึง5วันนะครับเลือกการออกกำลังกายที่เขาเรียกว่ามีแรงกระแทกต่ำนะครับและต้องไม่หักโหมเกินไปอันนี้สำคัญมากเพราะเมื่อไหร่หักโหมเกินไปกล้ามเนื้อสลายออกมานะครับมันก็จะมีสารตกค้างทำให้ไตของเราต้องกรองสารตกค้างพวกนี้พอเรากรองไปเรื่อยๆปุ๊บค่าไตเราจะเสื่อมลงเรื่อยๆแทนที่เราค่าไตจะกลับมาดีเพราะเราอุตส่าห์ออกกำลังกายกลายเป็นค่าไตเราแย่ลงอันนี้สำคัญมากๆนะครับและสำหรับท่านที่เขาเรียกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเลือดต้องการทำเส้นฟอกไตต่างๆนะครับหรือต้องการปรึกษานะครับท่านสามารถแอดมาที่ LINE @dr.top เพื่อขอรายละเอียดต่างๆได้สำหรับที่ท่านที่ไม่อยากจะเจาะคอต้องการเส้นฟอกไตที่ผ่าวันนี้ใช้พรุ่งนี้นะครับมันก็มีอุปกรณ์พิเศษในสมัยนี้นะครับท่านก็สามารถแอดมาถามที่ LINE @dr.top ได้นะครับก็ถ้าเกิดมาผ่าตัดกับผมนะครับผมก็จะผ่าตัดให้ด้วยตนเองนะครับทุกอย่างนะครับซึ่งสามารถมาตรวจได้ก่อนเอ็กซเรย์ได้ก่อนผมทำให้ฟรีหมดแล้วก็เขาเรียกว่า นัด follow up นัดตรวจก็ฟรีหมดทำแผลทุกอย่างฟรีหมดนะครับก็มีแค่ค่าผ่าตัดนะครับส่วนเรื่องของค่าผ่าตัดเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็สามารถนำใบเสร็จไปเบิกได้นะครับแต่ว่าก็ แล้วแต่ว่าจะเบิกได้เท่าไหร่แล้วแต่สิทธิ์ของประกันสังคมหรืออะไรอย่างนี้อันนี้แล้วแต่เลยนะครับเอาที่ท่านสะดวกนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับมาตรวจกับผมนะฮะผมตรวจให้ฟรีนะฮะทุกคนนะฮะคนไทยทุกคนในโลกใบนี้นะฮะไม่ผ่ากับผมผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับท่านผ่าจากที่อื่นมามีปัญหาผมดูให้ได้ฟรีๆไม่มีปัญหาชิวๆสบายๆนะครับโอเคครับถ้ามีปัญหาก็ทักมาที่ LINE @Dr. Top Store ครับโอเคก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งสวัสดีครับบ๊ายบาย